ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ทิศทางไทยออกแถลงการณ์แจ้งชัดช็อตต่อช็อตคดีทักษิณไม่เกี่ยวกับความมั่นคงชาติเปิดพิรุธตำรวจไซเบอร์คุกคามสื่อละเมิดรัฐธรรมนูญดึงสติตำรวจไทยล่าสุดวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2568 กรณีผู้ประกาศข่าวสำนักข่าว The Critics สถาบันทิศทางไทยได้ถูกตำรวจไซเบอร์นับ 10 นายค่ะมีการบุกเข้าไปค้นบ้านและมีการส่งหมายเรียกครั้งที่ 1 ในฐานะพยานคดีเกี่ยวโยงถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและมีการนำตัวไปสอบปากคำซึ่งก่อสร้างความตกใจให้กับผู้คนในชุมชนจนมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ล่าสุดสถาบันทิศทางไทยได้มีการออกแถลงการณ์เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแถลงการสถาบันทิศทางไทยกรณีคุกคามสำนักข่าว The Critics สถาบันทิศทางไทยตามที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์จำนวนนับ 10 นายได้ยกกำลังบุกเข้าตรวจค้นบ้านของนางสาวอายิกาอธิคุปธนวัฒน์ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของสำนักข่าว The Critics อันเนื่องมาจากการเข้าแจ้งความของทนายความที่ได้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณชินวัตรนั้น 1. สำนักข่าว The Critics เป็นสำนักข่าวออนไลน์ที่ดำเนินการภายใต้สถาบันทิศทางไทยนำเสนอข่าวสารผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของสถาบันทิศทางไทยมีขั้นตอนการปฏิบัติงานการติดตามตรวจสอบรายงานและนำเสนอเช่นเดียวกับสื่อมวลชนในสำนักข่าวอื่นๆได้ปฏิบัติในการนำเสนอข่าวซึ่งได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2560 มาตรา 34 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นการจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเฉพาะเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐเพื่อคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือเพื่อป้องกันสุขภาพของประชาชนเสรีภาพดังกล่าวมีความสำคัญมากเพราะในรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 64 ได้ระบุชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งขัดขวางหรือแทรกแซงสื่อมวลชนจะถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบการกระทำใดๆไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าของกิจการ อันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงการเสนอข่าวหรือแสดงความคิดเห็นในประเด็นสาธารณะของบุคคลตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองให้ถือว่าเป็นการจงใจใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบและไม่มีผลใช้บังคับเว้นแต่เป็นการกระทำเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายหรือจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพดังนั้นการดำเนินการใดๆของเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อนางสาวอัยกาผู้ประกาศของสำนักข่าว The Critics หรือสำนักข่าวอื่นๆก็ตามย่อมมิอาจกระทำการใดๆที่ละเมิดต่อสิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองได้ 2. การไปแจ้งความของทนายความที่ได้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณในคดีหมิ่นประมาทและกระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ต่อตัวนายทักษิณมิอาจอ้างได้ว่าเป็นเหตุผลของตำรวจไซเบอร์ในการยกกำลังเจ้าหน้าที่นับ10นายเข้าไปบุกตรวจค้นบ้านของสื่อมวลชนเพราะการส่งหมายเรียกเพื่อเป็นพยานนั้นสามารถดำเนินการทางธุรการได้โดยการส่งจดหมายเพื่อให้พยานได้นัดหมายไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ในวันถัดๆไปซึ่งเป็นระเบียบวิธีขั้นตอนที่ปฏิบัติกันโดยปกติอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องนำกำลังเข้าไปตรวจค้นราวกับเป็นคดีอาชญากรรมร้ายแรงทางเทคโนโลยีอีกทั้งการกล่าวหาหรือแจ้งความคดีหมิ่นประมาทนั้นเป็นคดีระหว่างผู้ถูกกล่าวหานายทักษิณผู้ให้อำนาจทนายกับผู้ถูกกล่าวหาเป็นคดีระหว่างบุคคลต่อบุคคลมิใช่คดีอาชญากรรมร้ายแรงทางเทคโนโลยีหรือคดีอันเป็นภัยต่อความมั่นคงแต่อย่างใด 3 กรณีมีคำสัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญพาดพิงถึงสื่อมวลชนสำนักอื่นคือนางสาวฐปณีเอียดศรีชัยว่าเคยร้องทุกข์กล่าวโทษต่อนางสาวอัยกาว่าทำคลิปบิดเบือนใส่ร้ายนั้น 3.1 กรณีนางสาวฐปณีเอียดศรีชัยกองบรรณาธิการ The Critics ได้มีการตรวจสอบและได้ข้อเท็จจริงไปแล้วว่าได้มีบุคคลที่ 3นำเอาคลิปของนางสาวอัยกาไปตัดต่อและทำให้เกิดการเข้าใจผิดต่อนางสาวฐปณีไม่ใช่การกระทำของนางสาวอัยกาและบก. The Critics แต่อย่างใดและผู้กระทำผิดดังกล่าวมิได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองบก. The Critics หรือสถาบันทิศทางไทยซึ่งทางสำนักข่าว The Critics เองและฐปณีในฐานะผู้เสียหายสามารถดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้โดยตรง 3.2 จากคำสัมภาษณ์ระบุนางสาวฐปณีได้โทรศัพท์มาแจ้งตนเท่านั้นยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดเพราะในข้อเท็จจริงคือทนายความของนายทักษิณได้มีการเข้าไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาและได้มีการเข้าไปเร่งรัดติดตามในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงนำไปสู่การออกหมายเรียกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์และการนำกำลังเข้าไปบุกค้นบ้านในวันที่ 20 กุมภาพันธ์หลังจากทนายความของนายทักษิณเข้าไปติดตามเรื่องเพียง 4 วันเท่านั้นการอ้างถึงนางสาวฐปณีจึงมิใช่เหตุผลสนับสนุนที่จะยกกำลังบุกไปตรวจค้นบ้านของนางสาวอัยกาแต่อย่างใดกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้เปิดตัวเลขแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสถิติความเสียหายตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 มีคดีออนไลน์ 43,217 เรื่อง มูลค่าความเสียหายรวม 3,427,953,493 บาท อีกทั้งมีการแจ้งความออนไลน์สะสมตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ถึง 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 มีคดีออนไลน์ 773,118 เรื่อง รวมมูลค่าความเสียหาย 79,569,412,608 บาท ทำไมถึงเลือกดำเนินการบุกตรวจค้นบ้านผู้ประกาศข่าวของสำนักข่าว The Critics ซึ่งไม่ใช่คดีอาชญากรรมร้ายแรง หรือคดีกระทบความมั่นคง เป็นเพียงคดีหมิ่นประมาทบุคคล และเร่งรัดดำเนินการทันที หลังทนายความของนายทักษิณเข้ามาติดตามเรื่องเพียง 4 วัน ทั้งๆที่มีคดีอาชญากรรมไซเบอร์ที่ร้ายแรงกว่า ควรรีบดำเนินการสะสมอยู่มากมาย 4. การอ้างของเจ้าหน้าที่ว่าพยานคือนางสาวอายิกาเต็มใจสมัครใจไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองมิสามารถอ้างได้เพราะ 4.1 ระหว่างที่มีการตรวจค้นปรากฏข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการนัดหมายกับทนายความของนางสาวอายิกา ซึ่งก็คือนายธนุสุขบำเพ็งแล้ว ว่าจะพาตัวนางสาวอายิกาไปพบในอีก 3 วันถัดไป เพราะในวันเกิดเหตุบุคคล นายธนุติดว่าความที่ศาล 4.2 การให้พยาน ซึ่งยังไม่ใช่ผู้ต้องหาสมัครใจไปนั้น เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งข้อมูล แจ้งสิทธิพื้นฐานระเบียบข้อกฎหมายตามจริงทั้งหมดแก่ตัวนางสาวอัยกาตามหลักการยินยอมพร้อมใจโดยได้ข้อมูลครบถ้วนเป็นจริงแต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่มิได้มีการแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้นางสาวอัยกาได้รับทราบทั้งหมด 4.2.1 มิได้มีการแจ้งต่อพยานว่าทนายคือนายธนุได้นัดหมายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้าไปพบแล้ว 4.2.2 มิได้แจ้งต่อพยานถึงระเบียบปฏิบัติว่าการส่งหมายเรียกต้องดำเนินการส่ง2 ครั้งหากไม่มาพบจึงสามารถออกหมายจับได้หากแต่มีการพูดให้พยานเข้าใจว่าหากครั้งนี้ไม่ไปจะโดนออกหมายจับทำให้พยานเกิดความหวาดกลัวและเสมือนถูกบังคับให้ไปโดยปริยายซึ่งนอกจากไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายโดยเคร่งครัดแล้วยังถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนและสื่อมวลชนอย่างรุนแรงด้วยเหตุนี้สถาบันทิศทางไทยสำนักข่าว The Critics ถือว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีนี้มิใช่การกระทำที่ตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแต่เป็นการกระทำที่คุกคามละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนละเมิดสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนไม่ปฏิบัติราชการตามจริยธรรมและวินัยของเจ้าหน้าที่แห่งรัฐอันถือเป็นการกระทำที่ละเมิดรัฐธรรมนูญอันสุ่มเสี่ยงต่อภาวะล้มละลายของนิติรัฐภายใต้การชี้นำทั้งทางตรงและทางอ้อมจากผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลทางการเมืองซึ่งจะนำไปสู่ความเป็นรัฐตำรวจอันเลวร้ายได้ในอนาคตสถาบันทิศทางไทยสำนักข่าว The Critics ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนที่ช่วยเหลือทั้งทางตรงและให้กำลังใจ เพื่อช่วยกันปกป้องสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของประชาชนและสื่อมวลชน มิให้เจ้าหน้าที่รัฐหรือใครที่มีอิทธิพลเหนือเจ้าหน้าที่รัฐคุกคามได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆและเราจะดำเนินการทางกฎหมายและวินัยต่างๆแก่เจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการคุกคามสื่อจนถึงที่สุดลงท้ายด้วยความเคารพสถาบันทิศทางไทย 22 กุมภาพันธ์ 2568
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ